สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ
ต้องเอากระทะออกก่อนไหมเดี๋ยวน้ำซุปจะพุ่งนะถ้าเกิด
วันนี้นะคะพี่เบลนะคะได้พาน้องต้าวหยองมา
นาน
ทานหมูกระทะนะคะ อาจจะด้วยเนื่อง
พ่อไม่ได้มาครับพ่อ
ย้อนหลังหรือย้อน
ดูแลหิ้งพระครับ
หลังวันเกิด
ตอน
ให้น้องต้าวหยองนะคะ
พ่อจัดหิ้งพระอยู่
มาดูค่ะน้องกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เรามาดูกันนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
จะอิ่มแล้ว ผมต้มเอานะ
ต้มเลยต้มเลย พี่เขาบอกว่าเค้กก็เค้กก็สุดท้าย วันที่ห้านะครับ วันนี้จะ ไปยิงปืนไม่รู้ น้องบอกว่าดูก่อนเพราะว่าตอนนี้งานมันเดินไกลมากเลย ปากทางถึงเวทีอ่ะ แล้วงานมันอยู่แถวปากทาง น้องเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะ ค่อยไปหลังเวที วันที่หนึ่งกลุ่มปิดวิ่งไบค์ขายเท่าไหร่
ไม่ดูเหมือนกัน
ยังไม่ทราบราคาบัตรครับ